ไม่ได้บอกข่อยเนาะ
เอา
กินยุ่งอะไร
ไปเอาโอ้ยยากสิฮอดแล้วก็ได้
นั่นเห็นบอยไม่ได้ข่อยมากกว่ากับพีที่เขา เจ้าบังคับข่อย
เอาบ่ได้บังคับ เอาโอ้คือนางสั่น เอาบ่รับเงินที่มื้อนี้ว่าสั่น <laughs> อ่า
ไม่มีไม่ได้
แม่ อย่าไปโกหก300อันนี้หนูเก็บไว้ให้พี่
อ๋อ
หนูเอาเงินใส่
อะไร อะไร
หนูเอาเงินเดี๋ยวพี่ทั้งสองครั้ง
เอาไปเลย
เอาไปวัดถุงอ่ะ เอาก็จะทุ่มแท้ เออเอาไว้แล้วนี่เพิ่งเป็นพยานได้นี่
ทำไมมันไม่พอหรอกค่าตัววันนี้น่ะ
เหรอ จะเยอะกว่านี้ใช่ไหม
เยอะสิ
<laughs>